สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทุกคุณครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจะเด็ดมารีวิวให้ชมกัน คือคันนี้ครับ Ford Mustang จี ที แม่คันสีม่วงลายพรางครับทุกคน อ่า อันนี้จะอยู่ในเซตของ Limited Edition Series แปด ครับ Limited Edition เป็นแพ็คสีดำๆ Majorette มีการ์ดแล้วก็มีรถมาให้หนึ่งคัน Limited Edition Series แปด มันจะมีอยู่ หก คันนะ ใครชอบคันไหนก็ไปหาเก็บกันได้ หรือจะเก็บครบเซตนี่ก็แจ่มไม่เบาครับ มีจำหน่ายอยู่เซเว่นคันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของ Ford Mustang ลายพรางคันนี้กันเลยครับทุกคนครับ อืม เนาะ โอ้โห สีม่วง สวยเลยทุกคน โอ้โห นะ Ford Mustang คันสีม่วงโคตรเท่โคตรเท่นะ ใต้ท้องรถมีบอกครับ รายละเอียดบอกครับทุกคนนี่ครับ Ford Mustang จี ที โอ้โห อัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่ Majorette Made in Thailand รถเหล็ก Majorette นี่ Made in Thailand นะ โรงงานอยู่ที่ปทุมธานีนะ <laughs> นะครับ เอามาดูตัวรถจะเป็น Ford Mustang จี ที คันสีม่วง แล้วก็จะมีลายพรางแซมสีเหลืองนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหน้านะ โอ้โห โลโก้ Ford Mustang ไงนะ นี่ครับ มาเลยนะ ไฟหน้าเป็นพลาสติกใสนะครับ นี่กระจังหน้าโคตรเท่โคตรเท่ อ่า นะ นี่ครับ ฝากระโปรงมีลาย โอ้โห นะ นี่ครับ ด้านข้าง โอ้โห โคตรเท่นะ นี่ครับ มีสีเหลืองแซมเบอร์หกสิบสี่ แล้วก็ โอ้โห ล้อ ล้อลายใหม่ครับทุกคน ขอปอกสีเหลืองๆลายนี้พี่กิตไม่เคยเห็นเลยนะ เหมือนจะเป็นล้อลายใหม่ครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะ โอ้โห โคตรเท่กระจกมองข้างนะ แล้วก็เปิดประตูได้นะนี่ครับ อือหือ เปิดประตูได้สองด้าน โคตรเท่เลยทุกคน Ford Mustang จี ที โอ้โห พวงมาลัยซ้ายนะครับ ภายในห้องโดยสารนะ อือหือ นะ ด้านหลัง นี่ครับ มีคำว่า จี ที แล้วก็ไฟท้ายออกสีเงินเงิน แล้วก็มีสปอยเลอร์บริเวณนี้นะ นี่ครับ ไฟท้ายนะ บริเวณนี้ด้วย โอ้โคตรเท่นะ ใครเก็บ Ford Mustang จี ที เนี่ย คันนี้ก็สวยอีกคันนึงนะครับ นี่ครับ ลายพรางสีม่วงซะด้วยนะ แล้วก็มีสีเหลืองมาแซมเบอร์หกสิบสี่ โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่นะ เออ เดี๋ยวไปวางกับฉากเป็นไงบ้างเนี่ย อือหือ ขับรถสปอร์ตมาเซเว่นนะ ซื้อของอะไรดี Ford Mustang จี ที คันนี้โคตรเท่ไปจัดกันได้ครับ อ่าใครสนใจคันนี้ Ford Mustang จี ที สีม่วงลายพราง โคตรเท่ครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ ไม่ใช่เซเว่นนี้นะ <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ